เอาอีกคนหนึ่งกำลังจะขึ้นไหมจะขึ้นไหมเสื้อขาว คุณป้าขึ้นไหมขึ้นขึ้นมาขึ้น อ้าวพนักงานจะชะลอไหมไม่ชะลอแล้วนะครับ ออกแล้ว ขบวน 302 ลพบุรีกรุงเทพ เดินทางเข้าสู่สถานี ชุมทางบางซื่อ คนแน่น บรรยากาศช่วงเช้าที่บางซื่อนะรถชานเมืองเข้ามา มีแต่ผู้คนเดินทางมาทำงานนะครับมากับขบวน 302 ลพบุรีกรุงเทพ กรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ ตอนนี้ก็จอดรอผู้โดยสารอยู่รอเวลาออก เราก็อยู่ที่ชุมทางบางซื่อนะไม่ได้มาเจอกันนานๆที่นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับที่นี่ ตั้งแต่ฝนตกนี่มีดอกหญ้านะครับตรงนี้ แล้วหลังจากมีดอกหญ้านี่มีนกกระติดครับ นกกระติดมากินดอกหญ้าที่บริเวณสถานีบางซื่อ โอ้เต็มเลยเช้าๆออกหากิน เหมือนคนนะแต่คนออกมาทำงานนะครับนี่โอ้โหเต็มเลย ไม่ไกลไม่ไกลนะครับอยู่ที่นี่เอง บางซื่อนี่ฮะ เป็น ดอกหญ้า ส่วนข้างหลังนะเป็นรถ สับเปลี่ยนนะครับออกไปข้างหลัง ส่วนขบวนลพบุรีฮะยังรอเวลา โอ้โหมีนกเอี้ยงไปเกาะนะฮะ ยังรอผู้โดยสารหลายคนแล้วก็รอเวลา นี่แสดงว่ามาเร็วนะครับตั้งแต่ขึ้นไปวิ่งข้างบนนี่ มาถึงที่นี่เร็วกัน พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดนะเพราะว่าไม่ต้องรอไม้กั้นไม่ต้องจอดทุกสถานี ขณะนี้ 7:08 นะครับขบวนรถยังไม่พร้อม ที่จะออกรอเวลาอยู่ ผู้โดยสารก็ทยอยเดินข้ามมาจากฝั่งสายสีแดงนะฮะ ชุมทางบางซื่อเดี๋ยวนี้ก็เหลือรถไฟไม่กี่ขบวน หลังจากที่รถด่วนรถเร็วรถด่วนพิเศษขึ้นไปวิ่งที่ สถานีกลางบางซื่อ ผู้โดยสารยังวิ่งขึ้นวิ่งลงกันอยู่นะครับที่ ขบวน 302แหมหน้ารถนี่นกมาเกาะดีเหลือเกิน นี่บินเล่นเนี่ย4401นะครับอัลสตอม4401ทำขบวนนี้ มีนกมาเกาะที่หน้ารถเล่นด้วย จอดรอกันอยู่นะยังไม่ออกเลย ผู้โดยสารน่าจะข้ามมาจากฝั่งสายสีแดงนะฮะ ตอนนี้เริ่มมาแล้ว นี่ครับ เดินลงกันตรงนี้แหละทางข้ามไม่ต้อง นี่เขาเอาหินเหล็กมาปูนะ แล้วก็จะใช้ บางคนก็อยู่แถวนี้แหละบางคนก็ขึ้นรถขบวน302เพื่อจะเดินทางเข้าไปชั้นในกันต่อ โอ้เยอะอยู่นะ โอ้นี่ก็วิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งทันอยู่ทันอยู่ เนี่ยผู้คนที่ ใช้บริการรถไฟจากบางซื่อเข้าไปที่ หัวลำโพงนะครับ ถือว่าเยอะ นี่เพิ่งลงจากสายสีแดงมานะเพราะข้ามมาจากฝั่งโน้นนี่สายสีแดงแน่นอน รีบรีบกันนะอ้าวเปิดหวีดแล้วรีบรีบวิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่ง ทันไหมทันไหม รถไฟใจดีรออยู่รออยู่ รอ ใกล้จะได้เวลาแล้วครับผู้โดยสารน่าจะหมดแล้วนะฮะ ข้ามมาจากฝั่งสายสีแดงนั้นหมดแล้ว เอาอีกคนหนึ่งกำลังจะขึ้นไหมจะขึ้นไหมเสื้อขาว คุณป้าขึ้นไหมขึ้นขึ้นมาขึ้น พนักงานจะชะลอไหมไม่ชะลอแล้วนะครับ ออกแล้ว ขึ้นไม่ทันนะครับเอาจอดชะลอให้โอ้โหสุดยอดครับ เจ้าหน้าที่เห็นแล้วนะฮะเมื่อกี้ชี้หน้าชี้ไปที่ คุณป้าคนนี้ว่าจะขึ้นไหมแต่แกมองไม่เห็นนะฮะแล้วก็ยืนรอแล้วเขาก็คุยกันหยุดให้นะครับ ตบมือให้ครับ สุดยอดเลย รถไฟบ้านเราก็ใจดีนะฮะ ขบวน 302 ลพบุรี ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง เกือบ ตกรถแล้วนะครับ ดีว่าเจ้าหน้าที่นั้นสังเกตนะฮะรู้จักสังเกตแล้วก็ดูผู้โดยสาร เอาใจไปเลยครับ สำหรับขบวนนี้ เดี๋ยวก็โค้งตัดขึ้นสู่สะพานดำบางซื่อนะครับ แล้วก็ มุ่งหน้าสามเสน แล้วก็ที่หยุดรถ รามาที่หยุดรถยมราช แล้วก็สถานี กรุงเทพหัวลำโพง Take Photo ถ่ายไปเรื่อย วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะฮะใจดีมากๆแล้วก็ใส่ใจผู้โดยสาร สวัสดีครับ